ครับผมสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมรับชมกันคลิปหนึ่ง กับช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ วันนี้มาเล่นกับ ทีมงาน เสี่ยหนุ่ยครับท่านสท รถใหม่ ได้ขุดดินใส่รถดำครับผม วันแรกครับวันนี้ครับ รถใหม่ครับโคมัสุ พี ซี สองร้อย ซี อี เบิ่งพี่น้อง วันแรกนะครับที่ได้ ออกทำงาน ขุดดินนะครับวันนี้ ได้ใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลี่ยมๆเลย โอ้ ตักอุ่มใช่ปะโอ้อาจารย์หนุ่ยขับเองเลยครับ เสียหนุ่ยครับเองนะครับ โอ้ดินแบบนี้ตักดีครับ ตักทีอุ้มๆเลย ขนาดเครื่องยนต์สี่สูบเสียงก็ยังกระหึ่มดีนะครับ โคมาสูเนี่ย นี่ครับ ฟังดูเสียงนะครับ เสียงออก มันน่าจะเป็นที่ ที่ท่อพักนะครับท่อพักของ สไตล์โคมาสุเขาจะทำมาแบบ ใหญ่ๆกว้างๆโล่งๆหรือเปล่านะครับมันก็เลยเสียงออกมาเป็นแบบนี้นะครับทุกรุ่นเลย รุ่นแปดรุ่นสิบ นะครับ โดยเฉพาะพวกเป็นเครื่องยนต์หกสูบนะครับ เสียงจะกระหึ่มกังวานมากนะครับ เสียงสะใจมาก โอ้โห งาน สวัสดีครับโอ้ทำสอท่อครับเองเลย อาจารย์สันไปใส่
การตั้งไปซ่อมรถครับ
โอ้
ซ่อมรถอยู่บ้าน
ให้ ให้ลูกพี่ไปซ่อมรถมันวะ
ครับ สร้างสร้างความได้สร้างกัน
ให้ลูกพี่ซ่อมรถให้ลูกน้องมาเฮ็ดงานครับมื้อนี้ <laughs>
แต่ว่ามันนั่นอยู่ว่า
ฮะ
มัน แต่ว่าไปหม่างปลาเนี่ยเร็วอยู่มัน
เป็นจังได
มันเฮ็ดเขาเฮ็ดออกไปอยู่ครับแต่แต่แห้งขุดเขาต้องได้กดอันนั้นช่วยนะ
เออ กด
เพราะว่าเขา
กด power บ่
ครับเคยเคยล่องเงินบ่
ฮะ
เคยล่องกดบ่
ผมบ่เคยลองกดจักเที่ย
ไหนไปล่องเบิ่ง
ฮะ
ตอนขุดอยู่เขากดมืดมามันสิเร่งของมันขึ้นอีกไหม
บ่ อืม มีรถจักคันเสีย
มีขั้นเดียวแล่นเลย
อืม
ตอนบ่ายเขาค่อยสิมาแล่นซอยแบบ
งานหลายอยู่บ่ครับ
เป็นควายผมมันนะครับ
ประมาณ
แต่ว่าเนี่ยเขาไปในบ้านก่อน
ประมาณหลายเที่ยวบ่
เพิ่นว่าเดี๋ยวเป็นสิบคนนี่แหละครับยิน
อืมแล่นใกล้ๆนี่ติเว้าอยู่เดี๋ยวนี้
ครับนี่ไฟเท่มึงเนี่ยรถไถเพิ่นมาหาเรา
เอาคือมาโดนแท้คั่น
อะไร
คือรถคือไปโดนแท้แต่ละคัน แต่ละเที่ยว
ขั้นเดียวคุณแม่ได้เข้าไปในบ้านพุ่น
รถเดี๋ยวนี้เข้าไปในบ้านอยู่
ยังว่าผู้รับเหมาเพิ่นมาเฮ็ดบ้านบ่แต่ว่าเป็นทีมงานกันนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นนั่น อีกงามนี่มันหาบ่ได้เนาะ
เออ
ผมก็ย้ายรถไปโค้ใหญ่มาโจกให้เพิ่นเนาะ ใจบ่
ใจใจใจ นี่ล่ะจั่งซี้เบิดล่ะครับ ซุมื้อนี้งาน งานน้อยๆก็ได้ย้ายมาเฮ็ดให้
เอาใจให้บ้านไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าเกี่ยวนึงก็จะไปกินข้าวพอดี
อืม
เอากดปุ่มทางซ้ายมือเลยครับ
ปุ่มไหน
เนี่ยอยู่ซ้ายมือ
โอ้กดลงไปเลยแม่นบ่
กดแค่เลย
เออ
กดมันจะมันมันจะขึ้นจอเลยครับ
มันสิฮึ่งขึ้นมาอีก
มันจะมันจะคล้ายๆว่ามันจะเป็นคือจังกัน
เออ
คือจังเปิดได้ตัดรถนะบ่
<laughs>
เงินขึ้นรถ
power มัน ใส่น้ำมันไปแล้ว สามถังวะ บ่ทันได้เฮ็ดงานเต็มมือลองเบิ่งเที่ย
มีดอกงานขุดสาขุดหยังกันมันฝนงามฝน
ครับ
เราเป็น แต่ว่าสีมันอันคือจังเขาเจ้าว่าเนาะที่เพิ่นว่ามันบางบ่เพิ่นว่า
อะ ใส่
ขูดขูดหน่อยเดียวก็เห็นนั่นได้เด้
บ่
สีนะครับ
อืม มันสูงกว่าเก่าติ
แม่น
สูงกว่าแคทบ่
ครับ ว่าผมเรียนกันเขาออกบ้านตลอดนะ
โอ
บ่เค้ยเกาะจักเทื่อ
แต่กี้เอาแคทนี่ย้ายแคทนี่บ่เคยเกาะสายไฟ
ครับ
หม้องทั้งที่หม้องเดียวกัน
แม่นครับ
บัดทีนี้อันย้ายนี่ไปแล้วสายไฟเกาะ
ครับ
ขึ้นรถคันเก่า
แหน่เบิ่งเอวมันมันสิสูงกว่ากันอยู่เดะ
อ่า ความสูงที่มาจากนะครับก็คือแคทนี่เขาจะเป็นรถที่มีช่วงล่างต่ำนะครับ
ผมว่า
มีช่วงล่างเนี่ยต่ำ โคมาสูนี่มันจะสูงนะครับจะสูงแล้วก็ช่วงเอวก็สูงขึ้นมา สูงกว่าประมาณ สองนิ้ว สองสามนิ้วพู้นแหล้ว
เบิ่งเหล็กอันกลมๆหั่นน่ะเนาะคือบ่
แม่นบ่ อืม
เราเรายามเอาขึ้นรถจะเป็นตาย้านงานมัน บ่บ่เฮาขับ control ไฟฟ้ามาเนาะแม่นบ่ล่ะ
อืม
คันเก่านั่น มันอยากร้อนวืดรถแหม
เด้
มันโอ้เสียว
บ่ทันชินซื่อดอก
ครับ
สิไปกินข้าวติบัดนี้
ครับอีกแถวนึงก็ออกไปกินว่าเขา
โอ้ มาเบิ่งหนองนั่นเพิ่นบ่ทันเฮ็ดงาน มื้อนี้
โอ้รถจอดเบิดติ
ไอ้คันนั้น Sumitomo นั่นสองร้อยห้าสิบเดะ
บ่
ครับ
โอ้บักใหญ่ตัวนี้
บักใหญ่เดะสองห้าศูนย์
เขาเจ้าว่าสองปีกันเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่นี่เพิ่นว่า
เอ่อ ไอ้โครงการ
ครับ
โครงการสองปีบ่
อยากลองคันใหม่ค่ะ เพื่อ เพื่ออนาคตจะมีคือเพิ่น <laughs> โอ้โอ้โอ้เบาเบาเบาๆลูกพี่ <laughs> มันกระดกเด้ค่อยๆเด้อมัน balance มือเด้อ โอ้ เบาๆเด้อ <laughs> ว้ายอย่าเฮ็ดหวาดเสียวเลยแม่ ยืนให้มันเที่ยงแหน่ โอ้ ทันได้เข้ามือเพิ่น ลองพี่โคใหม่ครับ เบาๆเบาๆพี่โคมาสุ สามตักแล้วค่ะ ใส่เพิ่นหลายแท้ เจ้าคือใส่หลายแท้ <laughs> ใส่เกินแล้วพอแล้ว อ้าว โอ้ ดูคุณพ่อครับ โพดเด้อใส่คักใส่แหน่เนาะ เสียมันสิออกไปนำ พอแล้ว ให้ลองส่ำนี้ละ ตักหลายโพดให้พอ